จโยตุ อุปราชาปฏิปตังอานังคังบทสามาอุปราชาตุโนทุกขาปวลาอุปสามะ แต่ปัจจุบันเด้อ
ฮ้อนเด้เนาะ มีข้าวโฮมก่อนบ่
พื้นที่อันนั้นมากก็เด้อแล้วก็เอาเอากระต้ามาทอกเด้อ
นางปิ้นหลังไม่ใส่ นางปิ้นหลัง กินตาไม่ใส่
เออ ผู้หันไม่แห้ง
มะเขือเฮือนเจ้านั้นยัง
ยังอยู่แต่มันอันนั้นนี่แม่อีพ่อหากะฉีดยานี่
ฉันนั้นจะ เราเท่าแก่เนื้อลายได้แล้วเท่าแก่มันแห้งเด้
ฉีดยามันแมงไม้เฮาหั่นนะอีกจักสองสามมื้อ มื้อสองมื้อ
ซื้อมื้อนั้นมาฝากไอ้ป้ายซื้อมาเฮือหน่อยแซ่บเพราะว่าหวานคือหวานเนาะ
แซ่บใดเฮากินก็ยังมาต้ม
อาจจะพีก็ได้ลงมา
คันล้าน่ะ หมกเอา
เออมันจะหอมเนาะ
เออห้อง
อยู่กับเก้าพันกีบ
สบายดีทุกคนเด้อสบายดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับเกสรสาวผู้ไทยหรือว่าน้องเกสาวผู้ไทยนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ
นะ ของไม่ออก นกท้ายเนาะ นกท้ายกัน สามพันก
มื้อีนี้ก็เป็นวันศีลทุกคน
บสาธุ
วัน วันที่สิบสองเดือนสองเนาะทุกคนสองห้าหกแปดซึ่งตรงกับ
นอกเห็นคง ที่ปัจจัยโมทนาที่ซื้อที่ดิน
สิบห้าค่ำเดือนสามลาวเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องเกสิพาพี่ๆทุกคนมาลงวัดทำบุญนำเดียวเด้อจ้าอยู่ที่วัดบ้านนาเด้อนี่แหละบ้าน
ให้ที่ตาแม็กเนาะ ให้ตาแม็กสองร้อยบาท สาธุ
บ้านของน้องเกเองจ้ะทุกคนตอนนี้น้องเกก็ลง
โค น้องเพิง
ลงมาวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็
นามาอีกสองร้อยบาทเป็นที่ดินให้ตาแม็กเนาะ
อืม ประมาณเจ็ดโมงปลายๆทุกคนน้องเก๋สิพาชมบริเวณวัดแล้วก็ไปอ่าตักบุญเสื้อบาตรนำเดียวจ้ะทุกคน
สาธุ สีตาคนให้ตาแม็กกับ
นี่ฮอดฮอดวัดแล้วเนาะ
โมทนาบุญนำพ่อทวี
นี่ก็สิเป็นวัดบ้านนาเด้อทุกคน
โมทนามาให้
ออกตนญาติโยมเพิ่นก็ลงมาหลายเติบเดะ
หนึ่งแสนห้าสิบพันกีบ
นี่เนาะ หมู่เมื่อกี้นี้คือแบบห้มู่
โอ ไปตาแม็ก
<laughs> มืดแฮงทุกคน ก็คือลงมาวัดก็ยังเป็นหวัดอยู่หั้นน่ะทุกคน <laughs> ไปแล้วเราสิไปซื้อข้าวบูชากัน
มีคนซื้อให้ หลายคน ท่านคน
ตอนน้องเกซื้อไปแล้วสองบ่อนเนาะแล้วยังอีกบ่อนหนึ่งอยู่ที่ทางเทิงนี่นะเพิ่นเอิ้นหอแจกบ่หรือพิเหลือสักอย่างนะ หอแจกบ่ บ่อนน่ะ
ตอนนี้ก็ซื้อไว้
คนมาละเต้าโฮงก็อยู่นี่ทุกคนแต่ว่าเราสิมาซื้อบาตรกันอยู่ที่อ่าทางลุ่มเนาะเพราะว่าข้างเทิงน่ะคนหลายย้านมันบ่เบิด เรื่อยๆตาอยู่นี่
ที่ที่ใส่ก็
ซื้อข้าวบูชาก่อน
มีให้ก็ได้เอาออกกินอะไร สาธุ
ฮึบ
ได้แล้ว ขอโมทนาบุญนำไม่ออกนาง โมทนาเฉลิม
บ่มีมือกล้อง <laughs> ก็ต้องแบบ
แล้วก็แม่เฒ่าอ้อนอีกา
ไปซื้อก็จับกล้องเองเลยทุกคน
หนึ่งแสนกีบแล้วก็แม่ออกนางกาหนึ่งร้อยบาทพร้อมด้วยครอบครัวเนาะ ลูกและเต้า สาธุ ขอโมทนาบุญกับ นาด้วยพวกข้าเทิน สาธุขอโมทนาบุญนำ ไม่ออกไปเลย ไม่ออกคำพอดี ฮะ คันธาลีเออคันธาลี โมทนาบุญมาอีกกะสองร้อยบาทอ๋อสาธุ โมทนาซื้อที่ดินเนาะเอา โมทนาบุญนำแม่ออกโส บุญพามาเนาะบุญพามาโมทนาปัจจัยมาอีกกะหนึ่งแสนกีบ สาธุ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันแจ้งรายชื่อให้สิระบาดเพิ่ง จดให้เด้อ อย่ามันลืม ขอโมทนาบุญนำแม่ออกแก้นตา โมทนามาอีกกะเท่าเลย หนึ่งแสนกีบสาธุ นี่ก็ขออนุโมทนาบุญนำ เอา ฮะ พอออกบุญรับเนาะพร้อมโดยครอบครัว โมทนาปัจจัยซื้อที่ดินมาถวายวัดบ้านเฮานี่แหละ เป็นจำนวนปัจจัยอยู่ หนึ่งพัน บาทสาธุ ที่ได้ห้าตาเม็ดเนาะ ตาเม็ดหนึ่งสองร้อยบาทเลยเนาะ ขอโมทนาบุญนำ เนาะ แม่ออกสอนเนาะโมทนาปัจจัยมาอีกสองร้อยบาทสาธุ เป็นที่ดินกันหนึ่งตาเม็ดเนาะ สาธุ อาจจะได้ครึ่งตาเม็ดก็เอาหนึ่งตาเม็ดก็ดีเนาะ โมทนาบุญนำ
มานำเพราะว่าเป็นหวัด
เนาะเด้อ นอกกันหาบ่ นอกพันมหาเนาะนอกพันมหาโมทนาปัจจัยมาอีกห้าสิบพันกีบสาธุ สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณ นังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมานังนิธิตัง
กาสามะพันเต
ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสธาเน
สาธุพันเต โจมเอาโอคบาทด้วย กามันเนโจนันตุพุทโธเวจาวาสมากตาดุลาภโมเทกันดาเจ้าทั้งหลายอาคาวลวิเศษ อยู่ลาภูมาจะจานนมือวันว่าตมาจะมีเป็นเขาขอแก่ปาปันเจ้าตนพระทรงสรยาน เวียนลงมาขอยังถึงสังขารแห่งมงคาทั้งหลายประสูติประโยชน์แก่อุดมสมบูรณ์ที่ สี สวัสดีในที่ก็จะมีแก่ข้าพเจ้าตนพระทรงสรยังจงลงมาขอยังถึงสิ่งสำคัญ แห่งมงคาทั้งหลายในตปะจะนำคำสังหารในสมาไปอุปตามในของข้าพเจ้าที่สมบูรณ์สงคราม และเจ้าเจ้าขอให้ทุกคนทั้งหลายข้าพเจ้าจง ว่านิยะมุขโยโหตุแสนทุกคนขอการเดิน เออกระเจ้ากระเจ้าบงกาทั้งหลายบ่เท่าบ่น้อยยอฮีเจ้าดีงามสะอาดมาใส่บาตรบุญทานก็จึงแต่ไม่อ่อนอมโว สริวารและพี่น้องเจ้าคงควายอยู่หนึ่งแสนควายเต็มขึ้นถึงเต็มแก้วเมื่อวันแล้วจึงตามมาคงท่านใบดังกันเนตรีโจตังเนปนาปัจจโยตุ อุปราชาปฏิปตังอานาคังบทสามาอุปราชาตุโนทุกขาปวลาอุปสามา แต่ปัจจุบันเด้อ
แม่นเลยเนาะ มีเฮาโหมก่อนบ่
พื้นที่อันนั้นน่ะมาก้อนเด้อเด้อกันเอาเอากระต้ามาทองเด้อเด้อ
นางปิ้นหลังใส่ นางปิ้นหลัง กินกลางซะ
เออ ผู้หันผู้แห้ง
มะเขือเฮือนเจ้านั้นยัง
กลางก็ได้แม่ยังอยู่แต่มันอันนั้นนี่แม่อีพ่อหากะฉีดยานี่
ฉันนั้นจะ เราเท่าแก่เร็วลาใจเท่าแก่มันแห้งเด้
ฉีดยามันแมงไม้เฮาหั่นนะอีกจักสองสามมื้อ มื้อสองมื้อ
ซื้อมื้อนั้นมาฝากไอ้ป้าซื้อมาเฮือนหน่อยแซ่บเพราะว่าหวานคือหวานเนาะ
แซ่บใดเฮากินก็ยังมาต้ม
ไปจะพื้นก็ได้ลดนา
คันร้านน่ะ หมกเอา
เออมันจะหอมเนาะ
เออห้องเลยก็ได้ลดหน้าเลื่อยเลยไปที่
ต้มมันมันจะจางเนาะ ต้มน่ะกินกับแจ่ว
ยัดโค้งไปฮอดพีเลยวัด
แต่ร่างเจ้าของมาก
เอาแล้วโอ้แซ่บดิมะเขือ
มาตนฮอดที่ ยัดมันโค้งไปเลย เออสามนาทีได้แล้ว
แดดแห้งทุกคน
อันนั้นมันเป็นปัจจัยคือดีกับเงิน เออต้อนเสื้อถุงเพิ่นเด้อ ต้อนเสื้อบาทผัด มันไปเกเดียวกับเข้ากับโกยกับอันเตะกับเงินมันหนาวว่าสั่น เออ ยามหนาวที่เพิ่นก็แห้งหนาวแล้วเงินก็ เออมันเตะละหนาว เออ เท่าอันนั้นบ้านเลยเท่าหัวขาวๆนั่นนะ
ถ่ายรูปก่อน เจ้าเจ้าบ่ได้ย้ายบ่ฟ้าเบิ่งแหน่เด้อ
อยู่บ้านอยู่บ้านหนองช้า
ไปโลดเดี๋ยวจะเฝ้าให้ดอก
โอ้แสดงว่าเป็นเท่าแก่แล้วเนาะ แม่เชื่อน้ำเดือดกับเงินกับป้อนถุงเพิ่นโลด
นี่นะทุกคนตอนนี้กำลังกะเกมอันเสื้อบาทละ
เออฉะนั้นมันยังมีเปิ้นเงินนะ
คันน้องเก๋สิมาถ่าย บรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
เออถ้ามันเปิ้นแล้วก็เป็นเงินอ่อนแอแล้วก็ใช้ยากได้
อันนี้คือวันศีลสิบห้าค่ำเดือนสามลาว
เออเงินเก่าเก่าแก่แก่
มันเป็น อ่า
เอาไปซื้ออยู่ร้านค้ากันมุกหวยคักไปเลยสนะ
แบบว่าบุญข้าวจี่เลยนะทุกคน อันนี้บรรยากาศทางหลังเนาะ มุมด้านหลัง
อย่างไว้หลายๆกระตาเข้าบ้านเด้อ เออพูดแล้วแล้วเราจะย่อยไปเอาช้อยแน่ ใส่โต๊ะศิลวัตรกับข้าขาไปหน้าควายผัดสี เออกลับมาเฮิดแม่เจ้าเฮิดผังหายหัวใจสีขาดท้อง สงสารตามองฟ้องสองมือ บริสุทธิ์โทเป็นบริสุทธิ์อุตตมะเป็นปัจจัยใจญาติท่านของเด็ก เออ สิบพันกีบ เออคนละสิบพันกีบนี่ก็ได้หมื่นพันแสนเด้อ อย่ามีความขาดแคลนหลั่งมาโฮมใจกับต้องโภชนะเขาของกินสินสอง อย่าได้ทุกข์อย่างอ่อนหลายล้นหลั่งมาสาธุ ลำรวยลำรวยเงินไหลน่องทองไหลมา ปรารถนาสิ่งใดก็ได้ดังนั้นสมดังมโนหมาย โลกาสั่งก็จะได้มีมาตองขอให้สนุกอยู่ในห้องเกหาอายบวย เป็นคนล้ำคนรวยคนแสนก็ยากขาดบ้านเงินล้านยาขาดถุงดื้อ สาธุ ที่เพิ่นว่าว่าบุญสามคอย เออแม่นเอาบุญข้าวจี้ และท่านประธานศิลวัตรใหญ่เพิ่นว่าว่า ประเทศเพ่นโลดว่าสั่น เออออกตุนญาติโยมเฮาก็มันได้มากมาหลายตา เออมาหลายท้าหลายทาง บ้านเหนือบ้านใต้บ้านไกลบ้านไก่ บริจาค เออ เงินคำ แต่ว่าเมน อันนั้นนี่คือเดียวกับเพิ่นเว้าเพิ่นประกาศกล่าวมา เออเพิ่นว่าว่าเรื่องซื้อลงถึงถวายวัดปีนี้แล้วนะ เออเฮากระสะสมมาก็ได้หลายปีได้แล้ว แต่ว่ามีท่านได้ออก ประกาศออกข่าวได้ ปริสุทธิ์โตโมทนามาเพิ่นมาดีแล้วแจ้งแก้สัทธาดี เด้เพิ่นก็มี ทั้งข้าวจี้และปัจจัยคนละสองพันกีบใจเพิ่นก็ออกลึกซึ้งแม่นแล้วจำได้ทานเพิ่นก็ออกจากบ้านมาทานโฮมถึงเฮาก็ได้จับไปเอาใส่บัญชีลงแล้วสาธุดื้อแล้วขอให้เป็นบันไดแก้ว สะพานทอดเทไปบรรดาเจ้าใดพาขึ้นสู่สวรรค์เด้อไม่ใหญ่เด้อ ลำรวยลำรวยคิดเงินก็ได้เงินกำคิดคำก็ได้เงินกอง สาธุ เอาแล้วพร้อมทั้งเพิ่นก็ยังได้อโลโบข้าวเอ และกระตุกเติมกันออกคำ เอผู้เริ่มมีทรัพย์สมบัติ เออซึ่งที่เป็นแก่นสารก็ว่าแม้นเป็นแก่นสารแล้วก็ว่าได้ อันเมื่อซื้อดินถวายวัดนี้กับโพซื้อเด้อ เออตาแม่นี้ก็สองร้อยบาท เออเจอยู่ที่บ้านพูดลัก ไทยบ้านดงขาวมะนาวผู้ใดเป็นมาขายเพื่อแต่เฮา อืม ผู้บางคนก็ว่า กับแห้งแต่น้องว่าคนนี้แห้งเพิ่นจะได้เงินหลาย เออเพิ่นถวายก็มีแม่นเรา พร้อมทั้งขายเออทั้งขายประกอบโซนนำ ฉะนั้นไปเฮาเดินทางก็เลิกใจใส่ศรัทธา แต่ว่ามีเม้นวันนี้ก็ตามมือไม่ขยาเด้อนะเด้อ แต่ถ้ามาวัดมาจังหัน แต่ว่าจึงประกอบโชนก็มาอุปโมทนาประกอบมือคู่ มือเฮาลงจังหันก็ได้ เออผู้สามเธอสี่เธอก็ได้ บ่เป็นอย่าง เพิ่นว่าสาระทรัพย์สมบัติเฮามันเป็นแก่นสาร เป็นวัดว่าอารามไทยเฮา ดินนั้นเพิ่นละซื้อขยายออกไปเพิ่มพุ่นละ แม่ค้าเอาทรายออกไป เป็นสีไปร้อนๆดินๆเด้อว่าซั่น นะสาธุ เป็นบุญเป็นกุศลของไทยเจ้าเด้อ เออคนละสองพันกีบห้าพันกีบจะให้ได้หมื่นพันแสนเด้อย่ามีความขาดแคลนลังมาห่มเจ้ากับทั้งโพธนังเข้าของกินกินตอน อย่าได้ทุกข์ยากร้อนหลายๆล้นลังมาเด้อสาธุ เออแล้วแล้วบอกกัน เออแต่เนี่ยคนไว้ทางนี้ นี่เด้อจ้ะ สุดบาทตักบาทแล้วแล้วก็ นั้นนิมนต์ เออไปทางหลังก็ได้เลยทางหน้านิมนต์ เป็นมันเน่ แม่ เรียกว่ามันแม่ขันหน้าเด้อเด้อแบบนี้เนาะ เราจะส่งดูแล้วดอกไม้